ำหรับตัว Memory Card นะครับผมที่เราจะใช้งานก็ขั้นต่ำก็จะให้ใช้เป็นแนะนำเป็น Kingston นะครับ Kingston ของแท้นะครับผม Kingston Canvas 32 จิกหรือ 64 จิกก็ได้นะครับนี่นะครับ เน้นย้ำนะครับผมให้ซื้อเป็นของแท้นะครับ รับประกันจากศูนย์ Synnex นะครับผมตัวนี้ก็ประกัน lifetime นะครับตลอดอายุการใช้งานหรือว่าจนกว่าสินค้าจะเลิกผลิตนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่การตั้งค่ากันบ้างครับว่าตัวกล้อง Anytek ตัว Q1 นะครับผมด้านในตัวกล้องนะครับ มีอะไรให้เราตั้งค่าบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเราก็โหลดตัวแอปพลิเคชันนะครับผมชื่อว่า RoadCam นะครับ ตัวแอปจะเป็นแอปสีส้มๆนะครับ ผมเขียนว่า RoadCam นะครับผมจะมี QR code ให้สแกนนะครับ ด้านในคู่มือของกล่องนะครับผม ทีนี้เราก็ไปที่ตั้งค่าแรกกันเลยครับ ว่าจะทำยังไงให้ตัวกล้องนะครับ เชื่อมต่อนะครับผมกับมือถือได้ อย่างแรกเราไปที่นะครับ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วเราก็เปิดตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ครับ ต่อมาเราก็ไปดูที่ชื่อของกล้องครับ กล้อง Anytek Q1 นะครับผม Anytek Q1 ก็จะเขียนว่า DVR Q1 นะครับ ให้เรากด Connect เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน1-8 นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมหรือว่าเชื่อมต่อครับ ก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้นะครับผมเราก็ไปเปิดที่ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวแอปพลิเคชันที่เราโหลดมาไว้แล้วนะครับ ตัว RoadCam เราก็เปิดเข้าไปนะครับผม พอเปิดเข้าไปเสร็จนะครับ ให้แตะตรงรูปกล้องสีส้มนะครับ เพื่อเชื่อมต่อตัวกล้องนะครับ เข้ากับตัวแอปพลิเคชัน ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตั้งค่าครับ กดที่รูปฟันเฟืองนะครับ ขวามือบนสุดนะครับผม เมนูตั้งค่าด้านในจะเป็นภาษาไทยครับ เราไปดูที่เมนูแรกกันเลยครับ ว่ามีอะไรให้เราตั้งบ้างนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นบันทึกเสียงอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าจะปิดหรือเปิดก็ได้นะครับ ถ้าเราส่วนตัวเราจะเลือกปิดไปก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นระดับเสียง ระดับเสียงจะตั้งไว้ที่ระดับไหนก็ได้นะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ต่ำนะครับผม ต่อมาความละเอียดของกล้องนะครับ ก็คือตั้งไว้ที่สูงสุดนะครับ แนะนำเป็น Full HD นะครับ 1080 พิกเซลนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความถี่ อันนี้จะใช้เป็นค่าโรงงานนะครับ เป็น 50 เฮิรตซ์ ต่อมาก็จะเป็นชดเชยแสง อันนี้เราสามารถปรับให้มันสว่างขึ้น หรือ drop แสงลงก็ได้นะครับผม มันจะมีลบกับบวกอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นค่าของโรงงานนะครับ เป็นบวก 0.0 นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นประทับวันที่เวลา อันนี้ผมเลือกเปิดนะครับ ก็คือมันจะมีสแตมป์วันที่กับเวลานะครับ ลงไปในตัวคลิปนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นตัว G sensor นะครับ จะล็อกไฟล์จากแรงกระแทกแรงชนนะครับ ตัวนี้ถ้าเราไม่อยาก format บ่อยๆ จากไฟล์ log ที่มันสะสมจนไม่มีพื้นที่ให้วนทับนะครับ แนะนำให้ปิดนะครับ หรือจะเปิดใช้ก็ได้ ถ้าเปิดใช้แนะนำให้กดไว้ที่ต่ำนะครับ อันนี้ผมจะไม่ใช้นะครับผม เราจะเลือกไปที่ปิดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นภาษานะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาจีนแล้วก็ภาษาไทยนะครับ เราก็จะเลือกใช้เป็นภาษาไทยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น username Wi-Fi นะครับ ว่า Wi-Fi ชื่ออะไรนะครับ อันนี้ เราจะเปลี่ยนได้นะครับ แต่อันนี้เราไม่เปลี่ยนนะครับผม เราก็ใช้เป็นอันเดิมนะครับ ส่วนรหัสก็เปลี่ยนได้เหมือนกัน แต่เราก็จะใช้อันเดิมนะครับ จะได้จำง่ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็น format format อันนี้ไม่ได้เลือกลบนะครับ จะลบทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในตัว memory card ก็คือล้างไฟล์ทั้งหมดเลยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นคืนค่าเดิมโรงงานนะครับผม default setting นะครับ อันนี้คือคืนค่าเดิมเหมือนแบบที่เราซื้อเครื่องมาใหม่ๆนะครับ ก็คือคืนค่าทุกอย่างที่เราตั้งไว้นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเวอร์ชันนะครับ ว่ากล้องตัวนี้เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็น Q1 ปี 2022 นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการดูย้อนหลังกันเลยครับว่าการดูย้อนหลังเนี่ยดูยังไงแล้วก็เราจะโหลดภาพจากตัวแอปพลิเคชันนะครับ ลงเครื่องยังไงนะครับ เรากดไปที่นะครับตัวคาเมล่านะครับ เป็นรูป play ตรงนี้นะครับผมเรากดไป เราก็จะเห็นคลิปนะครับ หลายคลิปเลยครับ เราก็เลือกมาสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับ ผมจะเล่นโหมด play ก่อนนะครับ ก็คือ play ภาพย้อนหลังนะครับผม อันนี้เราสามารถดูภาพย้อนหลังจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเราดูย้อนหลังนะครับ ต่อมาผมจะโหลดนะครับ โหลดคลิปอันนี้ลงไปในตัวเครื่องนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมครับ แล้วเราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับผม ทีนี้ตัวเครื่องจะดาวน์โหลดไฟล์ลงมานะครับ ตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่เราตั้งระบบของตัว มือถือของเราว่าจะให้อนุญาตให้ลงไปที่แกลเลอรี่ไปที่จุดบันทึกรูปภาพเราเลย หรือว่าให้บันทึกไว้ที่อัลบั้มของตัวแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเครื่องของผมนะครับ จะบันทึกไว้ที่แกลเลอรี่เลย หรือบันทึกไว้ที่อัลบั้มแต่หลักๆ ถ้าเราโหลดมันจะอยู่ในอัลบั้มของตัวแอปพลิเคชันนะครับ แล้วเราก็สามารถ แชร์นะครับผมไปที่ Line ไปที่อัลบั้มอื่นได้ครับ หรือว่าไปที่แอปพลิเคชันอื่นได้ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราก็ back กลับไปนะครับผม แล้วเราก็กดนะครับผมซ้ายมือบนสุดหยุดการทำงานนะครับ แล้วทีนี้นะครับเมนูด้านล่างนะครับผมที่มันจะมีอยู่ 4 หัวข้อนะครับ เรากดไปที่อัลบั้ม นะครับ รูปภาพที่เราเคยโหลดไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่ในอัลบั้มนะครับ ล่าสุดนะครับ 2022 นะครับแล้วเราก็กดไปดูครับผม เห็นไหมครับว่าพอเรากดดูตรงนี้มันจะมีให้เราสามารถตัดวิดีโอได้นะครับผมแล้วก็มีให้เรา list ตรงรายการนี้ได้ครับ ว่าจะเล่นรายการไหน แต่อันนี้ผมเล่นคลิปเดียวนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายนะครับคำว่าแชร์นะครับ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสามารถแชร์ไปที่ Line หรือแอปพลิเคชันอันอื่นได้นะครับ แล้วก็มันจะมีเขียนว่าบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับผม อันนี้ก็คือสามารถบันทึกไปยังรายการดาวน์โหลดนะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องเราได้นะครับผม แล้วเราก็กดบันทึกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแล้วก็การใช้งานง่ายๆนะครับสำหรับตัวแอป RoadCam นะครับแอปตัวนี้เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับใช้งานง่าย เราก็ back กลับไปนะครับ ถ้าเราจะกลับไปหน้าเดิมเราก็กดไปที่กล้องบันทึกนะครับถ้าเราจะกลับไปตั้งค่าเหมือนเดิมเราก็สามารถกดไปที่ตัวรูปกล้องนะครับสีส้มนะครับเราก็กดเชื่อมต่อเหมือนเดิมได้ ถ้ามันถามนะครับเราก็กดตกลงนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งหรือว่า location นะครับเราจะต้องเปิดไว้ด้วยนะครับผมแล้วเราก็ back กลับไปครับถ้าเราเปิดไว้แล้วนะครับเราก็ไปที่ตัวแอปพลิเคชันเราเหมือนเดิมแล้วก็กด connect อีกหนึ่งรอบครับ ทีนี้ก็จะเชื่อมต่อได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานที่รวดเร็วนะครับสำหรับ การใช้งานที่อาจจะฉุกเฉินนะตรงนั้นไม่มีคอมไม่มีอะไรนะครับผม ฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยมือถือเรานะครับสามารถดาวน์โหลดไฟล์ลงมาได้เลยสามารถแชร์นะครับหรือว่า ทำรายการอย่างอื่นได้นะตอนนั้นเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สะดวกที่สุดสำหรับกล้องติดรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วครับทุกรุ่นสมัยนี้ก็ส่วนมากก็จะมี Wi-Fi นะครับผมถ้ามีอะไรสงสัยนะครับสามารถเม้นไว้ใต้คลิปได้นะครับผมพยายามจะตอบทุกเม้นนะครับขอบคุณมากครับผม